เปิดคลิปนาทีระทึกช้างป่าอ่างฤๅไนพังชาตรีบุกทำร้ายสู้คนขับรถแบ็คโฮ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาโดรนจับภาพช้างป่าเพศเมียโตเต็มวัยฉายาชาตรีมีลักษณะอาการตกมันดูร้ายบุกเข้าชาร์จรถแบ็คโฮที่กำลังคัดกองไม้ยูคาลิปตัสที่ชาวบ้านรับจ้างตัดไม้กำลังขนย้ายบริเวณสวนป่าลาดกระทิงหมู่ที่ห้าตอนลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา นายสมเกียรติตันทวุฒิโทษหรือสจบสมาชิกสภาจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นสจอำเภอแปลงยาวเขตหนึ่งแจ้งผู้สื่อข่าวฝากประชาสัมพันธ์เตือนพบมีช้างเพศเมียชื่อว่าชาตรีอยู่ในสวนป่ากระทิงใกล้กับถนน สามศูนย์เจ็ดหก เส้นอำเภอสนามชัยเขตไปอำเภอท่าตะเกียบท่านใดอยู่ใกล้บริเวณหรือสัญจรเส้นนี้โปรดใช้ความระมัดระวังเพราะช้างมีอารมณ์ดุร้ายมาก นายสมเกียรติกล่าวว่าเมื่อช่วงเช้าจนถึงบ่ายได้ร่วมกับทีมเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤๅไนเจ้าหน้าที่ชุดอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่ากำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันติดตามผลักดันช้างป่าเจ้าชาตรีจากพื้นที่ชายป่าหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวที่ไปทำลายพืชสวนทางการเกษตรกระทั่งช่วงเย็นช้างป่าจอมดุเกิดอาการคล้ายตกมันบุกเข้าหาชาวบ้านคนงานรับจ้างตัดไม้ยูคาลิปตัสพยายามเข้าดันรถแบ็คโฮจึงต้องกันคนงานออกมา ทั้งนี้จึงช่วยกันระดมกำลังเจ้าหนี้อนุรักษ์ชุดเคลื่อนที่เร็วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤๅไนอาสาสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นปิดล้อมแนวป่าป้องกันช้างป่าจอมดุเข้าเขตชุมชนคาดคืนนี้หลังอาการช้างป่าเบาลงจะสามารถผลักดันกลับสู่ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าช่วงอำเภอท่าตะเกียบต่อไป